นี่คือทั้งหมด ถ้าคุณรู้คุณเทรดสำเร็จได้ คุณสามารถทำกำไรเหมือนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อต้นคลิปได้เลยนะแบบง่ายๆ สบายๆ คือแค่นี้ถามว่ามันเยอะไหม คือถ้าเกิดไปดู detail อ่ะมันเยอะนะครับ แต่เนี้ยภาพรวมนะคือสาม point เองคือ หนึ่ง เปิดพอร์ต มี skill set มี mindset นะครับ เปิดพอร์ตเนี่ยคือผมเลือกมาให้แล้ว จริงๆ เปิดพอร์ตมันต้องมีการคัดเลือกโบรกเกอร์เนาะ สมมติผมเปิดธนาคารวันนี้คุณกล้าคุณกล้าฝากเงินกับผมไหม เออเราอาจจะเพิ่งเจอกัน ผมเปิดธนาคารวันนี้เลยสนใจฝากเงินไหมครับ คุณก็ไม่กล้าถูกไหมผมอาจจะเชิดเงินคุณก็ได้ เออ การเปิดพอร์ตก็เหมือนกัน การเปิดพอร์ตเนี่ยคุณต้องเลือกโบรกเกอร์ให้ดี โบรกเกอร์ที่เขาจะไม่เชิดเงินคุณน่ะ เหมือนเลือกธนาคารน่ะ ก็ดูความน่าเชื่อถือดูประวัติ ใช่ไหมเออผมเลือกมาให้ละนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเนาะ แล้วคุณไปเลื่อนอ่านประวัติโบรกเกอร์ก็ได้เนาะ ก็ Top of the World นะ ปีที่แล้วก็ได้เอ่อเทรดอันดับโลกอะไรเงี้ย เออผมเลือกมาให้แล้วนะครับอันนี้ที่ผมใช้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ทั้งหมดคุณรู้แค่นี้ คุณเทรดจับเงินหลักแสนได้แน่นอน